สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม skin นะครับในกิจกรรมล่ามณีแลกสกินนะครับ เป็น skin ของ Riktor นะครับไม่รู้ว่าผมจะเสียทั้งหมดกี่คูปอง สมมติผมต้องการ Riktor นะ แต่ว่าในคลิปที่แล้วนะผมได้ทำการบอกไปนะครับว่า skin ในระดับ Ultimate นะจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย คูปอง แล้วก็ skin ในระดับ Miracle จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านั่นเองนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเติมคูปองไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะสุ่มดีหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า หมายถึงว่าจะสุ่มให้ทุกคนดูดีหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องสุ่มให้ทุกคนดูทุกคนจะได้ดูว่าที่ผมคำนวณมันค่อนมันถูก อี <laughs> พี่อยากพิสูจน์ตัวเองนี่แล้วก็ทำการใส่ของฟรีไปก่อนนะครับสองครั้งนะครับ ถ้าได้สีเขียวคือเกลือ สีส้มก็เกลือ เอ้ยอันนี้ไม่เกลือ เพราะว่าไอ้สีม่วงเข้มอ่ะมันไปต่อยอดได้เยอะทุกคน อย่างที่ผมบอกนะครับว่าโหมันต่อยอดได้ไม่เยอะแล้วมันต้องมีสองชิ้น <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ที่ผมดูไปเมื่อตอนเช้าอ่ะมันยังไม่ refresh นะ ผมต้องดูว่าเห็น refresh หรือเปล่านะครับ โอเคไม่ refresh นะโดยวิธีที่ผมจะสุ่มนะครับ อย่างแรกเลยผมจะดูที่ skin ของ Riktor นะครับว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ได้แก่หินม่วง หินชมพู หินแดงแล้วก็หินเขียวนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ดูนะครับ แล้วต่อไปนะครับให้คุณซื้อแพ็กมณีที่มันมีที่คุณต้องใช้อะโดยผมก็ทำการคิดมาแล้วว่าผมต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ต้องใช้อันนี้หนึ่งอันนะครับ ก็กดซื้อไปนะครับแล้วที่สองผมต้องการซื้ออันนี้ ผมต้องใช้นี่อีกหนึ่งอัน ผมก็ซื้อไปนะครับ ตอนนี้ผมเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ต้องเสียไปทั้งหมด สามร้อย คูปองแล้วใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราสามารถแลกแกร็กหรือว่าแลก limited อันอื่นได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราขาดสีเขียวกับสีแดงนั่นเองนะครับ ด้วยสีเขียวกับสีแดงเนี่ยนะครับเรานะครับสามารถที่จะซื้อนี้ได้เลยครับแพ็กเจ็ดสิบเก้าคูปองนะครับ ขีดเราขาดแดงเท่าไหร่วะ แดงสองอันแล้วก็เขียวสามอัน พอดีเลยครับ เจ็ดสิบเก้า คูปองจัดไปครับ สรุปแล้วผมเสียไปอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ คูปองนะสำหรับ skin Riktor skin นี้นี่นะครับแหนดูเด็กแว้นได้ยินเสียงเด็กแว้นปะ ได้ยินเสียงเด็กแว้นอ่าแนนไปแล้วประมาณนี้เลยสำหรับ skin ของ Riktor ผมต้องการซื้อให้ดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ราคาที่ผมเสียเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย เกือบ สี่ร้อย คูปองนะสามร้อยเจ็ดสิบ คูปองกว่าๆนั่นเองนะครับ ตรงไหม ถ้าสมมติคุณแบบว่าไม่วางแผนก่อนอ่ะ อุ้ยได้ด้วย ตอนนี้ผมดูแข่ง rov อยู่นะครับ <laughs> ตอนนี้ E Arena นะครับ เจอกับ Valencia ซี เอฟ Esport นะ ตอนนี้เอ่อ Valencia เนี่ยนำมาอยู่ สองหนึ่ง แล้วก็ E Arena นะครับ ตามมาอยู่ หนึ่งเอ้ยสองหนึ่งเออนะถูกละนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสำหรับ skin ของ Riktor ที่ผมเพิ่งสุ่มและแลกไปเมื่อกี้นี้นะครับผมเสียไปทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ คูปองนะครับแต่ว่าสมมติใครอยากเสียน้อยๆเนี่ยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คูปองเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนวางแผนก่อนนะครับว่าคุณจะซื้อแพ็คไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ดูก่อนนะครับว่า skin ที่คุณต้องใช้เนี่ยมันใช้มณีอะไรและคุณมีมณีอะไรบ้างและต้องซื้ออันไหนบ้างนะครับและถ้ามันมีอันไหนที่คุณต้องซื้อเนี่ยคุณก็ทำการซื้อเก็บไว้ก่อนนั่นเองนะครับแต่ผมแนะนำให้ซื้อเฉพาะอันที่คุณต้องการนะถ้าสมมติคุณซื้อมั่วๆเนี่ยคุณจะต้องไปเสียเวลาแลกมณีนะครับมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับต้องคิดและคำนวณล่วงหน้าด้วยถ้าคุณอยากที่อยากที่จะประหยัดนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยโดยแพ็คมณีเนี่ยเราจำกัดอยู่แค่ห้าครั้งนะฉะนั้นก็เลือกซื้ออันดีๆนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับ skin นี้นะผมที่จริงอะผมเล็ง skin ของ Riktor ไว้นานมากๆแล้วเว้ย skin Riktor อะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสวยและเป็นงานที่ละเอียดมากตอนนั้นมาขายอยู่ที่เจ็ดร้อยคูปองเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลดมาประมาณสามร้อยคูปอง สองร้อย สามร้อย คูปองนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับอยากได้มานานแล้วได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับสวยด้วยนะครับนี่ fighter Riktor ลูกพ่อมาแล้วนะฮะนี่เอ้ยอะไรไม่ใช่ skin นี้ skin นี้โอ้โห Riktor โคตรสวยเลยลูก Ancient Susanoo นะครับผมแนะนำเลยนะสำหรับ skin ที่เป็นพวก เอแนวแบบว่าไอซูซานโอเงี้ยอย่างเช่น skin ของแวนก็มีเนาะผมว่าโอเคนะครับตอนนี้อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอนเข้าผมเพิ่งดู RV ตอนนี้ RV โคตรฮอตโคตรโคตรเดือดอะ <laughs> ประมาณนี้สำหรับ skin ของนะครับ Riktor ผมก็จัดมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะผมชอบมากเลยนะครับ และ Riktor เนี่ยเป็นตัวที่ติด meta ตอนนี้อยู่ด้วยแล้วเปิดโอ้โหคุณดู ดูดิเจ็ดร้อยคูปองผมได้มาแค่สามร้อยเจ็ดสิบคูปองคุณคิดว่าคุ้มไหมล่ะอ่ะดูสิ ไอเชี่ย มันสวยเกินบรรยายเกินไปป้าแล้วดูมีพื้นหลังมีอะไรด้วยนะผมค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับฉะนั้นทุกคนผมแนะนำให้ทุกคนนะซื้อเลยสำหรับ skin นี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับแต่ผมมองแล้วล่ะที่จริงผมเลือกไปดูตอนแรกตอนแรกผมจะเอาเป็นพวก skin Miracle ด้วยนะครับแต่ว่า Miracle เอลสูเดี๋ยวผมให้ทุกคนดู เอลซูอยู่ไหนวะเอลซูอยู่หน้าแรกนะครับผมเล่นผมเป็นคนชอบเล่นเอลซูมากเลยนะ เนี่ยผมก็ไปนั่งดูนะครับไปดูเนี่ยก็มันก็สวยแต่ว่า skin มันค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะ อืม ประมาณนี้นะพื้นหลังถ้าเทียบกับซูซาโนะเมื่อกี้ผมก็เลยเทียบดูดูผมก็เลยอืมเอา Riktor แล้วกันนะครับ Riktor ถูกกว่าแล้วก็ผมชอบด้วยความที่มันใหม่กว่าเอลซูมาช้ามาทีหลังเอลซู นะครับมันก็เลยมีโมเดลที่เปลี่ยนไปแล้วก็ฮีโร่เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมค่อนข้างชอบด้วยสำหรับ Riktor ติด meta ด้วยซึ่งโอเคเลยมันติด meta ตลอดนะสำหรับ Riktor อ่ะมันติด meta มาเรื่อยๆเพราะว่าตัวมันมี True Damage จาก Ultimate Skill ถ้าจำไม่ผิดนะนะครับแล้วก็มีความแบบว่าพริ้วแล้วก็ มันสารพัดประโยชน์ดีมันสามารถคุมพุ่มได้ยึดพุ่มได้นี่นะครับโคตรคุมพื้นที่ได้นั่นเองนะครับผมก็เลย โอ้โหประโยชน์เยอะขนาดนี้คิดแล้วคิดอีก <laughs> แล้วก็เลยแบบจัดแม่งเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin นี้นั่นเองนะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้นะครับใส่รองเท้าแตะด้วยนะสวยสวยมากเลยนะชอบมากเลย ตอนนี้เราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับ โดยเมื่อกี้เนี่ยผมก็ทำการเติมคูปองเข้า เข้าอันนี้ตัวเองอยู่นะประมาณหนึ่งร้อยคูปองนะครับเติมเข้าไป นะครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับ โอเคนะครับแต่ที่ผมตีไอ้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คูปองเนี่ยก็คือการซื้อครั้งแรกนะต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ในการซื้อที่สองเพราะว่าการซื้อที่สองเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะซื้อแพ็คมณีได้เยอะขนาดนั้นแล้วนั่นเองนะครับบอกไว้ก่อนนะครับสวัสดีคุณมันมาเชริด้วยนะครับกิจกรรมวงแหวนมือสังหาร skin อีกนิดแพงเกินไปครับแพงมากเลย skin อื่นยังสวยกว่าครับแปลว่าคุณบอลมี skin อีกนิด skin นี้ใช่ปะ แปลว่าคุณบอลมีแล้วคุณบอลคิดว่ามันไม่คุ้มคุณบอลก็เลยบุอย่างนี้ใช่ไหม สวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับวงแหวนนี้ถ้าผมไม่มีซาต้านี้ผมจะสุ่มอยู่แล้วนะครับรอพี่ลงคลิปจนหลับอ่ะโอ้โหขอบคุณมากนะคุณโจเซฟนะครับผมก็หลับผมหลับไปก่อนคุณโจเซฟอีกนะฮะ <laughs> สวัสดีคุณเอชนิวด้วยนะครับอีกนิดแพงแพงนะครับอุ้ยมีคนบอกว่าอีกนิดแพงสวัสดีคุณเอชนิวนะเมื่อคืนผมก็เล่นกับคุณอีกนิวอยู่นะเอชนิวนะคุณเอชนิวเล่นแท้งดีมากโซนดีมากนะครับชอบมากๆเลยแล้วตอนนั้นผมเล่นเป็นสลิมนะครับถ้าเอาจริงถ้าคุณเอชนิวแบบว่าหลายจังหวะถ้าคุณเล่นเอชนิวพลาดไปนิดเดียวอ่ะคือเกมมันพลิกได้เลยนะคุณเอสนิวแบบว่าตอนแรกอะเพนมันโดดเข้ามาผมคุณอีกนิวไหมเอสนิวเอาตัวเล่นตัวโล่อะเอาตัวมารับเพนสับไม่โดนจึ้งโดนโดนคุณเอสนิวแล้วผมก็สวนป๊อกป๊อกป๊อกชนะเลยนะครับสวัสดีคุณยอก็เซนนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณ หน้าตาคุ้นจังทิติพัฒน์ด้วยนะครับนี่เฮ้ยหล่อนะนี่ดูโหแล้วคือข้างหลังเนี่ยมันจะตัดปะ ตัดแบบเป็นรูปอันเนี้ยเย้ตัดต่ออ่ะสวัสดีคุณชลธานคุณชลธานเม้นแรกผมจำได้นะครับสวัสดีคุณอาโชเรียด้วยนะครับนี่คุณชลธานแบบว่า เม้นแรกนะเม้นแรกนะน่าจะร้อยใจแล้วว่าร้อยยี่สิบแปดดวงแล้วนะครับเรียกว่า สิ้นเดือนนี้เอ้ยสิ้นเดือนหน้านะครับรอ Valor Pass กันได้เลยนะแต่สมมติครบ หนึ่งหมื่น Subscribe ในช่องผมผมก็จะแจก Valor Pass อีกหนึ่งอันไปเลยนะครับแต่ว่า Valor Pass ที่ผมจะแจกอีกหนึ่งอันอ่ะจะเป็น Valor Pass ที่ ให้เฉพาะคนที่มา ผมกับผมบ่อยๆก็คือพวกคุณบอลคุณโจเซฟคุณเอชนิวนะคุณยาก็เซเว่นได้ไปแล้วเนาะคุณคมกริต คุณเชอร์ทานคุณอาร์โทเรียเนี่ยประมาณนี้เลยก็จะจำกัดในการแจกนะเพราะเพราะว่าใครที่มาบ่อยผมจะรู้อยู่แล้วล่ะเอ้านี่จบไปเหรอ เอ้าอันนี้คือชนะเหรอ เอ้าเชี่ยอีอารีนาชนะแล้วสำหรับนี้ครับใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่าหนึ่งสี่นะครับแล้วก็เพจไอเพจเติมเกม rov ของผมผมจะไม่ค่อยโปรโมทแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าผมจะไม่เน้นในการโปรโมทใน Facebook มากกว่านี่นะครับอืมประมาณนี้เลยผมก็แค่จริงๆอ่ะที่เพจเติมเกมผมที่ผมทำก็คือผมตอนแรกผมจะให้มันมีเครดิต เฉยๆนะครับเพราะว่าจะได้มีความน่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้นะครับจะได้แบบว่าเวลาโปรโมทใน Facebook ไปเนี่ยจะได้มีคนดูว่าเออเนี่ยของเราเติมจริงนะแต่ว่าหลังจากนี้ผมก็จะไม่ค่อยโปรโมทแล้วสำหรับใครที่จะแจกผมก็จะแจกช่องทางเดิมช่องทางเทโกที่ช็อปนั่นเองนะครับใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่าหนึ่งสี่หรือหนึ่งห้าวะ ลืมไปละ สวัสดีทุกคนอย่าลืมไปดูการแข่งด้วยนะครับใครเชียร์ทีมไหนหรือว่าใคร เอาใครเชียร์ทีมไหนก่อน ใครเชียร์ทีมไหนใน RoV Pro League ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือว่าใครนะครับ สุ่ม skin ในกิจกรรมล่ามณีแลกสกินเสียไปทั้งหมดกี่คูปองก็สามารถมาแชร์กันได้นะ ส่วนตัวนะครับใน RoV Pro League นะครับผมเนี่ยเชียร์นะครับ ตอนนี้เชียร์อยู่ สอง ทีมเลยทีมหน้าใหม่นะครับ จริงๆผมก็เชียร์ทุกทีมแหละ แต่ว่าเอาทีมที่แบบว่าเน้นๆจริงๆนะ จะมีเบคอนไทม์กับ บี เอช ดี Esport นั่นเองนะครับ อะไรวะ B Sport X Hydra อะไรสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะผมชอบการเล่นเขามากเลยถึงว่าถึงแม้จะแบบว่า ถึงแม้จะผมรู้ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะมีแป๊กกันบ้าง เพราะว่าต้นซีซั่นน่ะเขาเริ่มมาเหมือนซีซั่นที่แล้วเลยสำหรับ B Sport นะแต่ก่อนเป็น Go Go City เนาะผมก็เลยเชียร์ทั้งสองทีมนี้นะครับ ใครเชียร์ทีมไหนก็สามารถมาคุยกันได้แล้วกันเนาะและสำหรับที่ผมเสียไปก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบ คูปองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผม บ๊ายบาย